ในยามเช้าที่หมู่บ้านชายขอบชื่อเอลดาเลน เสียงลมพัดแทรกผ่านต้นสนสูง เสียงระฆังจากหอคอยไม้ดังขึ้นช้าๆ ท่ามกลางหมอกหนา อาเดน ชายหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆ แบกเป้หนังเก่า และดาบที่ดูผ่านศึกมานับครั้งไม่ถ้วน เขาเป็นนักเดินทางผู้รักอิสระ แต่หัวใจกลับเต็มไปด้วยคำถามถึงอดีตที่เขาไม่เคยรู้คำตอบ คืนก่อนเขาได้ยินคำบอกเล่าจากชายชราในโรงเตี๊ยม มีคัมภีร์โบราณ ซ่อนอยู่ในหุบเขาเงา มันสามารถเปลี่ยนชะตาของโลกได้ แต่ไม่มีใครกลับออกมาจากที่นั่นอีกเลย ระหว่างทางที่อาแดนมุ่งสู่หุบเขา เขาได้ช่วยหญิงสาวที่ถูกกลุ่มโจรล้อมไว้กลางป่ามืด เธอสวมเสื้อคลุมสีขาว เปลวเวทสีทองเปล่งออกจากมือเธออย่างสง่างาม ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้นะ เธอกล่าวพร้อมแนะนำตัวว่าลิรา เธอคือผู้พิทักษ์คัมภีร์แห่งแสงอรุณ ซึ่งต้องตามหามันเพื่อปกป้องไม่ให้พลังนั้นตกไปอยู่ในมือคนชั่ว ทั้งคู่ตัดสินใจเดินทางร่วมกัน ขณะก้าวเข้าสู่ปากหุบเขา เสียงลมพัดดังคล้ายคำกระซิบเตือนว่า ใครก็ตามที่เข้ามา จะไม่มีวันเห็นแสงอรุณอีกครั้ง
หุบเขาเงาเต็มไปด้วยซากอารยธรรมเก่าที่ถูกกลืนด้วยเถาวัลย์และหมอกควันดำ ลิรารู้สึกได้ถึงพลังมืดที่คืบคลาน นี่คือที่ที่เวทมนต์แห่งความมืดถือกำเนิดขึ้น เธอกระซิบ ระหว่างที่พวกเขาเดินสำรวจวิหารโบราณ พบร่างชายคนหนึ่งถูกล่ามโซ่ด้วยเหล็กเวท เขาคือกาเอล อัศวินผู้ถูกสาปให้อยู่ในที่แห่งนี้ตลอดกาล เจ้ามนุษย์ มาปลดปล่อยข้าหรือมาฆ่าข้า เขากล่าวเสียงแหบ อาเดนมองลึกเข้าไปในดวงตาของเขา ก่อนตอบกลับว่า ฉันมาปลดปล่อย ไม่ใช่เพราะฉันเชื่อในคำพูดเจ้า แต่เพราะไม่มีใครสมควรถูกจองจำตลอดชีวิต เมื่อโซ่ถูกตัดขาด พลังมืดแผ่ซ่านออกมาเล็กน้อย กาเอลทรุดลง แต่แววตากลับอบอุ่นขึ้น เขาเล่าความจริง กษัตริย์ของเขาถูกพลังมืดครอบงำ และเขาถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนทรยศ ทั้งสามร่วมมือกันเดินทางต่อ ผ่านป่าที่ต้นไม้กระซิบชื่อของผู้ตาย เสียงลมพัดคล้ายเสียงร้องไห้ของวิญญาณ กาเอลพูดขึ้นในยามค่ำคืนรอบกองไฟ บางทีศัตรูที่น่ากลัวที่สุด อาจไม่ใช่ปีศาจในเงามืด แต่คือเงาของตัวเราเอง
แสงสีแดงจากภูเขาไฟเอลดริน ลุกโชติช่วงสะท้อนบนผิวดาบของอาเดน ทั้งสามยืนอยู่บนสะพานหินที่ทอดยาวสู่ปล่องภูเขาไฟ เสียงคำรามจากเบื้องล่างทำให้พื้นสั่นสะเทือน จากเถ้าลาวา ปรากฏร่างของมังกรเฒ่ามอลิน ปีกสีดำยาวปกคลุมท้องฟ้า เจ้ากล้ารบกวนการหลับไหลของข้าหรือ มนุษย์น้อย เสียงมังกรดังก้องไปทั่วหุบเขา ลิราพยายามร่ายเวทแห่งแสงเพื่อชำระคำสาป แต่พลังมืดตอบโต้รุนแรงจนเวทสะท้อนใส่เธอ อาเดนกระโดดเข้ารับไว้ แผลไหม้ปรากฏบนแขน แต่เขายังฝืนยืนขึ้น ถ้าฉันต้องเสียชีวิตเพื่อหยุดความมืดนี้ ก็ให้มันเป็นเช่นนั้น อาเดนสละพลังชีวิตของตนเอง ส่งผ่านให้ลิรา เวทแสงพุ่งสู่ท้องฟ้า เสียงคำรามสุดท้ายของมอลิน สะท้อนอยู่ท่ามกลางเปลวไฟ ก่อนแสงทองจะห่อหุ้มทั้งภูเขา
เมื่อแสงสว่างจางลง เหลือเพียงความเงียบ มอลินเปลี่ยนจากมังกรดำกลายเป็นร่างแห่งแสง ดวงตาอ่อนโยน ข้าขอบคุณเจ้าทั้งสาม คำสาปแห่งความมืดถูกชำระแล้ว มันมอบคัมภีร์แห่งแสงอรุณให้ลีรา ก่อนสลายเป็นละอองแสงลอยสู่ท้องฟ้า อาเดนล้มลงหมดสติ แต่คัมภีร์เปล่งประกายขึ้นอีกครั้ง พลังแห่งแสงชุบชีวิตเขากลับมา กาเอลคุกเข่ามองฟ้าสีทองแล้วกล่าว บางทีนี่อาจเป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นอรุณรุ่งที่แท้จริง รุ่งเช้าวันต่อมาทั้งสามแยกทางกัน อาเดนกลับสู่หมู่บ้านเพื่อใช้ชีวิตสงบ กาเอลออกเดินทางต่อเพื่อช่วยผู้คนในแดนอื่น ส่วนลิลาหายไปพร้อมกับลำแสงอรุณ เหลือเพียงเสียงกระซิบในสายลมว่า ตราบใดที่แสงยังคงส่องอยู่ พวกเราจะได้พบกันอีกครั้ง